แนวอย่างปัญหาข้อหนึ่งนะแล้วสามศีลส,สมาธิปัญญาคืออะไรแล้วก็ข้อสองเราจะถามว่าศีลสมาธิปัญญามันทาหน้าที่อะไรเห็นไมให้รู้จักศีลส,สมาธิปัญญาแล้วก็รู้จักหน้าที่ของมันแล้วก็เอามัดแปดนะองค์มัดแปดมาใช้ได้แค่เราประพฤติอยู่อย่างเนี่ยเห็นไมพระองค์ยังบอกว่า ตาดใดที่ยังมีตะอ,องค์มักแปดยังมีผู้ประพฤติปฏิบัติอยู่ในองค์มักแปดอะโลกจะไม่ว่างจากพระลรหน์นโยมต้องพยายามอินรียให้แข็งแรงเนี่ยพยายามแกนปนัญหาทั้งหมดเลยอะให้ยอมจะดยึดจัก รักษาศีลต้องทำอย่างไรสำรวมกายวาจาต้องทำอย่างไรเห็นไหมแค่นี้ที่เดชยังยากมันสงบแต่เห็นไหมให้เรารู้จักที่เดอยังยากที่เดอยังยากเืออลาย กิเลสอย่างกลางคืออะไรความโลภโกรธผนในเกิดแางใจกิเลสอย่างละเอียดคืออะไรความโลภโผนในความเกิะเกิดเกิดกิเลสอย่างหยาบกำจัดเคลื่อนลายเป็นไงเห็นไหมให้เราเข้าใจกระบวนการของมันกิเลสอย่างกลางกำจัดด้วย่อลายกิเลสอย่างละเอียดกำจัดด้วย่อลายเห็นไหม มันไม่มีอะไรที่อยู่ในใจที่จะต้อง,งสงสัยเลยเข้าใจแจ่มแจ้ง,งมาที่นี่เข้าใจกันทุกคนถ้ายอมทาได้หรือเปล่านาะโดยเฉพาะเราจะทำไม่อินทรีมันแข็งแรงเท่านั้นเองเห็นไหมงั้นเราก็ไม่ได้เลือกนี่ถูงตํำดำขาวไม่ได้เลือก ชาติภาษาอะไรไม่ได้เลือกเลยใครเอาไปไป,ประพฤติปฏิบัติได้ก,ก็กำจัดกิเลสได้หมดรู้จกักศีลเอาไปใช้ท่านั้นแหละไม่กำจัดวัาชาติใดภาษาใดเลยเห็นไหมพุทธศาสนาป้างอย่างนี้